หวานใจของผมตอนที่ 43-45 ค่ะ เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้ว ก่อนที่พระเอกจะออกจากโรงพยาบาล เขาพูดกับนายเอกว่าเขาตกลงที่จะทำสัญญากับนายเอก แล้วพระเอกก็ออกไป พอพระเอกออกไปแล้ว ลุงของนายเอกเขาก็ถามนายเอกด้วยความโมโหว่า พวกคุณทำข้อตกลงอะไรกัน แต่นายเอกกลับไม่ตอบคำถามของลุงของเขา และพูดกับเขาว่า ผมบอกว่าผมเหนื่อย เซียวลัน ผมพาคุณกลับมา ไม่ใช่เพื่อให้คุณมาจีบเขา พอได้ยินลุงของเขาพูดอย่างนี้ นายเอกก็ถามลุงของเขาว่า คุณส่งใครมาสอดส่องผมอีกแล้วเหรอ เซียวลัน ผมทำเพื่อปกป้องคุณ หรือคุณอยากจะถูกผู้ชายคนนั้นกลั่นแกล้งคุณอีกครั้ง แต่นายเอกก็ตอบลุงของเขาว่า ถ้าหากเขาจะกลั่นแกล้งผม ผมก็เต็มใจ พอได้ยินคำพูดของนายเอกอย่างนี้ ลุงของเขาก็โมโหมาก กดนายเอกนอนลงบนเตียง เซียวลัน คุณจำเป็นต้องอยู่กับผู้ชายคนนี้จริงๆงั้นเหรอ ลุง ถ้าหากคุณไม่ต้องการให้ผมอยู่กับเขา ผมจะไปอังกฤษและไปหาปู่ทันที คุณสามารถจัดการกับเรื่องยุ่งยากทั้งหมดนี้ด้วยตัวเอง พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้ ลุงของเขาก็ปล่อยนายเอก แล้วเขาก็เปลี่ยนท่าทีเป็นใจเย็นทันที เสี่ยวลัน คุณเป็นลมเพราะว่าคุณทะเลาะกับเขางั้นเหรอ แต่นายเอกก็หันหน้าหนีและไม่ตอบคำถามของเขา พอเห็นอย่างนี้เขาก็ใช้มือของเขาจับที่แก้มของนายเอกและหันหน้านายเอกกลับมา เสี่ยวลัน ผมทำสิ่งนี้เพื่อประโยชน์ของคุณ การอารมณ์เสียแบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพของคุณเลยนะ คุณยังทานยาอยู่ใช่ไหม ใช่ ผมยังทานยาอยู่ นั่นก็ดีแล้วเสี่ยวลัน คุณต้องรู้ว่าคนที่สนิทกับคุณที่สุดในโลกนี้คือผม มีเพียงผมเท่านั้นที่ห่วงใยคุณจริง ๆ แต่นายเอกกลับถามลุงของเขาว่า แล้วผมจะได้พักผ่อนได้หรือยัง เห็นว่าลุงของเขายังไม่ตอบ ดังนั้นนายเอกจึงถามลุงของเขาซ้ำอีก พอได้ยินนายเอกถามอย่างนี้ แล้วลุงของเขาก็ออกไป แล้วนายเอกเขานอนยังไงเขาก็นอนไม่หลับ ดังนั้นเขาจึงหยิบโทรศัพท์ของเขาขึ้นมา และส่งข้อความหาพระเอก ตัดภาพมาที่สโมสรหัวใจ พระเอกเขามาที่นี่ ขณะที่เขาเดินระหว่างทางอยู่นั้น ก็มีใครคนหนึ่งจับแขนของเขาและดึงเขาเข้าไปที่ข้างใน เฮ้ คุณ แต่แล้วพระเอกก็เห็นว่าเป็นนายเอก นายเอกเขาไม่ลังเลอะไร เขาโยนหมวกของพระเอกทิ้งและเข้ามาจูบพระเอกทันที พอพระเอกเห็นอย่างนี้เขาก็คิดว่านี่ผมเพิ่งโดนจูบแบบถูกบังคับงั้นเหรอ แล้วเขาก็ยกมือขึ้นกอดเอวนายเอกเอาไว้ และหันนายเอกเปลี่ยนที่กับเขา พอนายเอกเห็นว่าพระเอกเป็นฝ่ายลุก ดังนั้นเขาจึงพูดกับพระเอกว่า หันซิ่วเดี๋ยวก่อน คุณเห็นด้วยใช่ไหม เรื่องการกลับมาคืนดีกับคุณ ก็ตกลงแล้วใช่ไหม พอได้ยินนายเอกถามอย่างนี้พระเอกเขาก็หัวเราะออกมา ลินลัน แล้วคุณคิดว่ามันหมายถึงอะไร เมื่อคุณส่งข้อความถึงผม แล้วผมก็ออกมาแบบนี้ พอได้ยินคำตอบของพระเอก นายเอกเขาก็ดีใจ ผมไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะเห็นด้วยจริง ๆ แล้วพระเอกก็ใช้มือจับที่คางของนายเอก แล้วเขาก็โน้มตัวเข้ามาจะจูบนายเอก แต่ขณะนั้นภาพนั้นก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขาทันที เขาสังเกตเห็นว่าลุงของนายเอกดูเหมือนจะสนิทสนมกับนายเอกมาก ดังนั้นเขาจึงมีคำถามในใจ ก่อนที่เราจะกลับมาคบกันอีกครั้ง อย่างเป็นทางการ ลินลันผมต้องรู้สิ่งหนึ่งก่อน เขามองหน้านายเอกแล้วเขาก็ลังเล สักพักเขาก็ถามนายเอกว่า คุณมีความสัมพันธ์อย่างไรกับลุงวิปริตของคุณ ทำไมเขาถึงปฏิบัติต่อคุณแบบนั้น คุณและเขา พอนายเอกได้ยินคำถามของพระเอกอย่างนี้ ก็ทำให้เขาตกใจมาก ฮันซิวนี่คุณคิดว่าผมและเขา พระเอกคิดว่านายเอกจะกลัว และไม่กล้าตอบคำถามของเขาโดยตรง ดังนั้นเขาจึงบอกนายเอกว่าที่นี่เป็นที่อยู่ของผม เขาจะไม่พบคุณที่นี่หรอกนะ เขาทำอะไรกับคุณกันแน่ลินลัน แล้วนายเอกเขาก็ส่ายหัว ไม่มีอะไร ฮันซิวคุณอย่ากังวลเลย ผมจะไม่ปล่อยให้เขาทำลายความสัมพันธ์ของเรา ไม่มีครั้งต่อไปอีกแล้ว พอได้ยินคำพูดของนายเอกอย่างนี้ ก็ยิ่งทำให้พระเอกสงสัยทำไมเขาจึงต้องการทำลายความสัมพันธ์ของเรา หากจะมุ่งเป้าไปที่ตระกูลฮั่นเขาก็บรรลุเป้าหมายไปแล้ว จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แล้วทำไมเขาจึงพาคุณไป นายเอกเขาไม่รู้จะตอบยังไง เพราะว่าในช่วง3 ปีที่ผ่านมา เรื่องราวทั้งหมดนี้เขาไม่อยากให้พระเอกรับรู้ ดังนั้นเขาจึงพูดได้แค่ เพราะว่าลินลัน เมื่อคุณมาหาผม และบอกว่าคุณต้องการที่จะอยู่กับผม คุณไม่ได้โกหกผมใช่ไหม ผมรู้สึกมันได้ หรือว่าคุณได้แลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างกับเขาใช่ไหม แล้วนายเอกเขาก็ได้แต่ส่ายหัว ฮันซิวได้โปรดอย่าถามนะฮันซิวลินลัน ตอนนี้ผมมีความสามารถในการปกป้องความสัมพันธ์ของเราแล้ว แล้วคุณช่วยบอกผมหน่อย ผมจะสามารถช่วยคุณได้อย่างไร ถ้าหากผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย พอเห็นว่านายเอกยังไม่ตอบอะไร ดังนั้นพระเอกเขาจึงคิดไปไกลมาก ไม่ เขาไม่สามารถเป็น แต่ขณะนั้นพระเอกเขาไม่ได้สังเกต เห็นว่านายเอกกำลังกัดริมฝีปากของเขาอยู่ ลินลัน ผมรู้ว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง แม้ว่าเขาจะเติบโตในต่างประเทศ แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ใหญ่จะสนิทสนมกับคนอายุน้อยกว่าได้มากขนาดนี้ ไอ้บ้าคนนี้ ผมน่าจะต่อยเขาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว คนบ้า เขามันบ้าไปแล้ว พอนายเอกได้ยินคำพูดของพระเอกอย่างนี้ ก็ทำให้เขาทนไม่ไหว ดังนั้นเขาจึงตะโกนขึ้นมาว่า หยุดพูดมันซะ พอเห็นนายเอกระเบิดอารมณ์ ก็ทำให้พระเอกตกใจ เขาหันมามองหน้าของนายเอก แล้วเขาก็ถามนายเอกด้วยความสงสัยว่า ลินลัน มีอะไรงั้นเหรอ นายเอกเขากำหมัดไว้แน่น ผมเป็นอะไรไป แล้วพระเอกก็สังเกตเห็นว่าริมฝีปากของนายเอกมีเลือดออก ลินลันทำไมริมฝีปากของคุณถึงมีเลือดไหลออกมา แล้วเขาก็ยื่นมือไปจะเช็ดให้กับนายเอก แต่นายเอกกลับหลีกเลี่ยงเขา และบอกเขาว่าฮันซิวอย่าแตะต้องผม มันทำให้พระเอกแปลกใจมาก เมื่อได้ยินคำพูดนี้จากปากของนายเอก ขณะนี้ในหัวของนายเอกก็นึกถึงแต่คำพูดของลุงของเขา ตอนที่ลุงของเขาพาเขาไปบำบัด และพูดกับเขาว่าการรักษาครั้งนี้ก็เหมือนกับภาพลบกับสุนัขของเขา มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่คุณคิดถึงเขา แล้วนายเอกก็หันหน้าหนีพระเอก ผมคิดว่าผมดีกว่านั้น พอเห็นนายเอกเป็นอย่างนี้พระเอกเขาก็เป็นห่วงนายเอกมาก ลินลัน มีอะไรเหรอ แต่นายเอกก็ไม่ตอบคำถามของเขา ในหัวของนายเอกเต็มไปด้วยคำพูดของลุงของเขา ความเจ็บปวดทั้งหมดนี้เป็นเพราะเขา เขากำลังทรมานคุณ เขากำลังทำร้ายคุณ แล้วนายเอกเขาก็ใช้สายตามองพระเอกด้วยความเจ็บปวด และเขาก็ทรุดลงกับพื้น ผมคิดว่าผมดีกว่า แต่ทำไมผมถึงรู้สึกกลัวคุณขึ้นมาล่ะ ลินลัน คุณกำลังพูดเรื่องอะไร คุณป่วยอีกแล้วใช่ไหม แล้วพระเอกก็กอดนายเอกเอาไว้ คุณรู้สึกดีขึ้นไหม แต่นายเอกเขากลับไม่รู้สึกดีขึ้นเลย แถมยังรู้สึกอึดอัด ผมหายใจไม่ออก นี่คือฮันซิว นี่คือสิ่งเดียวที่ผมต้องการมาตลอดหลายปี เขาคือคนที่สำคัญกับผม เขาคือคนที่ผมคิดถึงมาตลอดหลายปี ทำไมผมถึงรู้สึกทุกข์ใจมากในอ้อมกอดของฮันซิว แต่พระเอกก็พยายามกอดนายเอกและยังถามนายเอกซ้ำๆลินลัน คุณรู้สึกดีขึ้นหรือยัง เมื่อก่อนคุณจะรู้สึกดีขึ้นตราบใดที่ผมกอดคุณ แล้วนายเอกเขาก็มองหน้าของพระเอก ฮันซิว ผมไม่คิดว่าผมจะมีความแข็งแกร่งที่จะลุกขึ้นได้ หลังจากนั้นนายเอกเขาก็ออกไป ตัดภาพมาที่พระเอก เขากำลังนั่งปวดหัวอยู่ เขาไม่เข้าใจตัวเอง ฮันซิว คุณทำเรื่องเสียหายได้ทุกครั้งเลยเหรอ เมื่อก่อนตอนที่เขามีอาการกำเริบ สิ่งที่ผมทำมันได้ผล แต่คราวนี้ ดึกขนาดนี้แล้วเขาจะไปที่ไหนกันเนี่ย เขาจะไปเหอชีอีกใช่ไหม ไอ้โรคจิตคนนั้น โอ้ไม่นะ หยุดคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้แล้ว แล้วขณะนั้นถังหยวนก็โทรเข้ามา พระเอกเขาก็กดรับสาย ตัดภาพมาที่ริมน้ำ นายเอกเขาออกจากพระเอก แล้วเขาก็มานั่งอยู่ที่นี่ เขาคิดอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วพระเอกหลังจากที่เขารับสายทางยวน แล้วเขาก็ออกมาหานายเอกอย่างบ้าคลั่ง เขาวิ่งไปทุกที่แต่กลับไม่เห็นนายเอก ในหัวของเขาก็นึกถึงแต่คำพูดของทางยวน ที่ทางยวนพูดกับเขาว่า คุณทำอะไรกับลินลันทำไมเขาถึงบอกว่าเขาจะไปที่ที่ห่างไกลที่สุด คุณรู้ไหมว่าเขามีชีวิตแบบไหนในช่วง3 ปีที่ผ่านมา เหอชีไม่อนุญาตให้เขาพบคุณ ไม่อนุญาตให้เขาคิดถึงคุณ ไม่แม้แต่จะฝันถึงคุณ พระเอกเขาวิ่งตามหานายเอกจนหอบ ขณะที่วิ่งไปเขาก็โทรหานายเอกซ้ำๆ แต่นายเอกก็ไม่รับสาย นายเอกที่นั่งอยู่คนเดียวที่ริมน้ำ เขาคิดว่าแม่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ มีคนคนเดียวที่ผมชอบ แต่ผมไม่สามารถอยู่ใกล้เขาได้ แม้แต่การกอดเขาก็ทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดเท่านั้น โดยที่นายเอกไม่รู้ว่าพระเอกตามหาเขาจนจะเป็นบ้าอยู่แล้ว เขาวิ่งไปทุกที่แต่กลับไม่เห็นนายเอก เขายิ่งคิดถึงคำพูดของทางยวนก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกผิดมาก ฮันซิว คุณรู้ไหมว่าสภาพจิตใจของลินลันแย่ขนาดไหน ถ้าหากคุณไม่อยากเจอเขาอีก เขาคงตายไปนานแล้ว แต่นายเอกที่นั่งอยู่ทางนี้ ในหัวของเขาก็คิดซ้ำๆ ผมไม่กลัวความเจ็บปวด แต่การที่เป็นแบบนี้ยึดติดกับเขาไว้ตลอดเวลา ก็ยิ่งทำให้เขามีทุกข์มากขึ้นเท่านั้น ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาพบกับผม ผมทำได้เพียงแต่ทำให้เขารู้สึกเสียใจตลอดเวลา ขณะที่พระเอกเขาหมดหนทางอยู่นั้น กูเฟิงก็ส่งข้อความเข้ามาหาพระเอก ว่าเขาพบภาพจากกล้องวงจรปิด แล้วเขาก็ส่งสถานที่นั้นมาให้พระเอก พอพระเอกเดาได้ว่านายเอกจะไปที่ไหน ดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งไปหานายเอก แต่ในหัวของเขาก็นึกถึงคำพูดของทางยนต์ซ้ำๆ คุณรู้ไหมว่าลินหลันบังคับตัวเองให้เข้ามาดูแลธุรกิจที่น่าสงสัยของครอบครัว ทำงานทั้งวันทั้งคืน เพียงเพื่อให้ได้พลังที่จะยืนเคียงข้างคุณ คุณคิดว่าคุณผ่าน3 ปีที่ผ่านมานี้มาอย่างหนักหน่วงหรือไม่ บอกเลยว่าถ้าไม่มีลินหลัน คุณคงติดคุกไป3 ปีแล้ว เขาได้แลกเปลี่ยนกับอิสรภาพของเขา เพื่ออิสรภาพของคุณ แต่คุณทำอะไรตอบแทนเขาบ้าง ขณะที่เพลกเขาวิ่งไปและตะโกนไปด้วย รอผมด้วยลินหลัน คุณต้องรอผมนะ พอดีที่พระเอกเขาวิ่งมาถึงที่สะพาน เขาก็สังเกตเห็นว่านายเอกได้ยืนอยู่ในแม่น้ำทำให้เขาตกใจมาก เขารีบตะโกนหานายเอก และวิ่งไปหานายเอกทันที เขานึกถึงคำพูดของถังหยวนที่พูดกับเขาว่า แค่น้องชายปลอมๆคนหนึ่ง ที่เล่นกับความรู้สึกของลินลัน คุณมีสินอะไรที่ทำให้เขารักคุณมากขนาดนี้ คุณมีสินอะไรบ้าง ตัดภาพมาที่นายเอก ขณะที่เขายืนอยู่ในน้ำในหัวของเขาก็คิดซ้ำๆฮันซิวเป็นคนเรียบง่ายมาก ถ้าไม่มีผม เขาก็คงยังเป็นอิสรภาพเหมือนเมื่อก่อน แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเถอะ ผมยังหวังว่าเขาจะกอดผมอีกครั้ง แค่ครั้งเดียวก็เพียงพอ แล้วพอดีที่พระเอกเขาวิ่งเข้ามา แล้วเขาก็กอดนายเอกไว้แน่น ไม่นะลินลัน มันจะไม่สามารถเป็นแบบนี้ เมื่อรู้ว่าความปรารถนาของเขาสมหวังแล้ว พระเอกเข้ามากอดเขาอีกครั้ง แต่เขากลับรู้สึกอึดอัด หายใจไม่ออก แล้วรู้สึกว่ามันเจ็บมากเลยนะ นายเอกเขาพยายามดิ้นให้หลุดจากพระเอก อย่าผลักผมออกไปลินลัน ได้โปรดอย่าผลักผมออกไป นายเอกเขาพยายามผลักพระเอกออกไป แต่ในใจของเขาก็ไม่สามารถทำได้ ผมไม่สามารถผลักเขาออกไปได้ ผมทำไม่ได้จริงๆ ลินลัน คุณแค่ป่วย คุณแค่ป่วยจริง ๆ คุณไม่ได้อยากตาย คุณได้ผ่านพ้นช่วง3 ปีอันเจ็บปวดนี้มาแล้ว ไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องจากไปในตอนนี้ ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ผมยังรอคุณอยู่นะลินลัน พอนายเอกได้ยินคำพูดของพระเอกคำนี้ ก็ทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาเล็กน้อย เขาหันมามองหน้าของพระเอก แล้วพระเอกก็กอดเขาและร้องไห้ อย่าไปเลยนะลินลัน ผมขอร้องคุณ ได้โปรดอยู่ข้างของผมด้วย ได้โปรด หลังจากนั้นพระเอกก็พานายเอกกลับมา แล้วเขาก็พูดกับคนปลายสายว่า ผมจะอยู่กับเขา เพราะว่าผมต้องการเขามากกว่าที่เขาต้องการผมอีก แล้วพระเอกเขาก็นึกถึง ตอนที่พบเห็นนายเอกอยู่ที่แม่น้ำเขารู้ว่านายเอกสำคัญกับเขามากแค่ไหน ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถสูญเสียนายเอกไปได้อีก ลินลัน คุณอย่าทิ้งผมไปนะ คุณต้องอยู่กับผม จบลงแล้วค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะ ว่าพระเอกและนายเอกจะเป็นยังไงกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ